ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะ กลับมาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิป แต้มรวม3ตัวบนเนาะแต้มรวม3ตัวบนเพราะว่าแต้ม2ตัวก็ได้ลงไปให้แล้วนะครับแต้มรวม2ตัวบนก็ได้ลงไปให้แล้ว อันนี้เป็นแต้มรวม2ตัวบน นะครับ อันนี้เป็นหลัก10บน นะครับ วันนี้เอาแต้มรวม3ตัวนะครับแต้มรวม3ตัวบน นะ มันก็บ่ได้ยากนะครับแค่ใส่ หลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยล่างซื่อๆนี่7บวก7เท่ากับ14นะครับ14นี่ตัวแรกอย่าเพิ่งไปใส่นะครับต้องเอาไปบวกพวกนี้ก่อนบวก5บวก4บวก1 6 8นะครับเป็นแบบ5ตัว จังวันนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างให้เบิ่ง7บวก7เท่ากับ14นะครับ4บวก5เป็น9 9บวก4กับ13 3บวก4 3บวก1เท่ากับ4 4บวก6เป็น0 0บวก8เป็น8นะครับเขาจะได้แต้มรวมก็คือ93408นะครับ93408คือแต้มรวม นะครับ3ตัวบน ซึ่งงวดต่อไปนะครับ051 095 095เท่ากับ14คือ4แต้มนะครับ ก็คือ4แต้มคือตัวนี้นะ ต่อไปนะครับ2บวก2เท่ากับ4คือเก่า2บวก2เท่ากับ4 4บวก5เป็น9 9บวก4เป็น13 3บวก1เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก8เป็น8ได้เลขตัวเก่านะครับ7บวก7เป็น14 2บวก2เป็น4นะครับ บวกกันมันจะได้เลขตัวเก่า งวดต่อไปนะครับ8 3 1 5 6 7 5กับ6เป็น11 11บวก7เป็น18บ่ เข้าที่เลข8นะครับ งวดต่อไปนะครับ2บวก4เท่ากับ6เอา6ไปบวก5นะครับบวก5บวก4บวก1 6 8นะครับ6บวก5เท่ากับ11ได้เลข1นะครับ1บวก4เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก6เป็น12 2บวก8เป็น0 1 5 6 2 0นะครับ 15620งวดต่อไปนะครับ 516967 9กับ6เป็น15 5กับ7เป็น2อยู่ที่2แต้มนะครับ งวดต่อไปนะครับ6บวก4เป็น10ได้เลข0นะครับ0บวก5ได้5นะครับ5บวก4เป็น9 9บวก1เป็น10 10บวก6เป็น16 6บวก8เป็น14 59064นะครับ59064งวดต่อไปนะครับ347 258 347 258 2 2กับ5เป็น7 7กับ8เป็น15เข้าที่หาแต้มนะครับ แต้มรวม3ตัวบนนะครับ งวดต่อไปหน่วยล่างบวกกันนะครับ8บวก3เท่ากับ11เท่ากับเลข1นะครับ1ไปบวก5เท่ากับ6 6ไปบวก4เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก6เป็น7 7บวก8เป็น5นะครับ เดี๋ยวผมเขียนใส่นี่ให้ไหมก็ได้นะมันสิไอ้นั่นไป ว่าตัวบวกของมันคือบวก5บวก4บวก1บวก6แล้วก็บวก8นะครับอันนี้คือตัวบวกของมันได้ตัวสีแดงนี่ได้1 1บวก5เป็น6 6บวก4เป็น10 10บวก1เป็น11หรือว่า11นั่นแหละ1บวก6เป็น7 7กับ8เป็น15นะครับ60175 60175นะครับ งวดต่อไปมันจะออก873 268นะครับ268 2บวก6เป็น8 8บวก8เป็น16เข้าที่แต้ม6นะครับ งวดต่อไป5กับ3 5กับ3 5บวก3นะครับ เป็น8เอา8ไปบวก5จะได้3 3บวก4เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก6เป็น14 4บวก8เป็น2นะครับนี่ตัวบวกของมัน ได้8 8กับ5เป็น13 3กับ4เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก6เป็น14 4บวก8เป็น2นะครับถูกต้อง งวดต่อไปนะครับ5 6 9 3 9 1 5 6 9 3 9 1 3กับ9เป็น12บวก2บวก1เป็น3เข้าที่3แต้มนะครับ งวดต่อไปนะครับ9บวก2เป็น11เป็นเลข1 1บวก5นี่1บวกเอา1ไปบวก5ก่อนเด้อ1บวก5เท่ากับ6 6บวก4เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก6เป็น7 7กับ8เป็น15 6 0 1 7 5นะครับ งวดต่อไป ออก4 9 4 5 8 1 1นะครับ9 4 5 8 1 1 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10เป็น0แต้มนะครับ งวดต่อไปนะครับ2ตัวล่างบวกกัน8บวก8เท่ากับ16ได้เลข6 6บวก5เท่ากับ11เป็นเลข1 1บวก4เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก6เป็น12 2บวก8เป็น0นะครับ งวดต่อไป ออก9 9 9 9 9 7นะครับ9 9 7 9 2 18 8กับ7เป็น15เข้าที่แต้ม5นะครับ งานบ่ล่ะ9 2 18 8กับ7เป็น15 5แต้มนะครับ งวดต่อไป นะครับ9กับ8เป็น17บ่ได้เลข7 7บวก5เท่ากับ12 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก6เป็น13นะครับ3ไปบวก8เป็น11เป็นเลข1นะครับ เดี๋ยวผมเขียนตัวบวกใส่นี่ให้อีกก่อนเด้อ บวก5ก่อนนะครับ บวก4บวก1บวก6แล้วก็บวก8 9กับ8เป็น17 7กับ5เป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก6เป็น3 3บวก8เป็น1นะครับ จึงงวดที่ผ่านมาบางหันนะครับ2 4 4 0 8 3 2 4 4 0 8 3 0 8 3 8กับ0เป็น8 8กับ3เท่ากับ11เข้าที่แต้มหนึ่งนะครับ งวดที่สิถึงนะครับ งวด1ตุลาป่ะ7กับ5เป็น12ได้เลข2นะครับ2บวก5เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก1เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก8เป็น16นะครับคือแต้มรวมของงวดที่สิถึง7 1 2 8 6คือแต้มรวม3ตัวบนนะครับ1/10/63นะครับ เขียนไอ้นี่ไว้ก่อน เดี๋ยวผมสิมาไอ้ร่วมใส่กับใบนี้นะครับ อันนี้เป็นแต้ม2ตัวนะครับอันนี้เป็นแต้ม3ตัว7 1 2 8 6นะครับถูกต้องเนาะ7 1 2 8 6 7 1 2 8 6เป็นแต้มรวม3ตัวนะครับ อันนี้ก็แต้ม2ตัวเขาก็ได้แล้วอันนี้แต้ม3ตัวเขาก็ได้นะครับอันนี้แต้มรวม2ตัวล่างก็อยู่นี้ นะครับเดี๋ยวจังใดมือแรงนะครับหรือคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะจับ2ตัวล่างก่อนเนาะ จับ2ตัวล่างก่อนนะครับคลิปต่อไปหรือว่าคลิปมือแรงนี่แหละ นะครับ สิจับ2ตัวให้ก่อนนะครับเป็น2ตัวบน2ตัวล่างให้ก่อน แล้วก็สิมาจับ3ตัวนะครับ ว่ามันสิ ตรงกับพี่น้องบ่อันนี้อย่าเพิ่งเอาเด้ออันนี้ผมเขียนต่างหากของผมเขียนไว้เล่นๆซื่อๆนะครับ เดี๋ยวจังว่ากันนะครับมือแรงหรือว่าเป็นคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะจับ2ตัวล่าง แล้วก็2ตัวบนก่อนนะครับ3ตัวบนนี้ไว้ที่หลังก็ได้นะ โอเคนะครับ ถ้าจังใดบ่เข้าใจจังใดก็ ไลน์มาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับสอบถามอิหยังก็ว่ากันไป สำหรับพี่น้องนะครับที่อยากได้ใบนี้นะครับ อยากได้ยอดตำรานะครับ เพิ่นทายบ่ทันจดบ่ทันดอกมันผมเฮ็ดให้เบิ่งมึงก็บ่เห็นเบิดนะครับ ก็ ไล่มาเอานะครับ ไล่เข้ามา ถามเอานะครับ เป็น ID นะครับ 1 2 3 4 5 5 5 นะครับ พี่นี่ให้ใส่เป็น P ตัวใหญ่เด้อพิมพ์ใหญ่เด้อพี่เนี่ย ที่เหลือนี่ก็เป็นตัวเลขธรรมดานะครับ P H O เนี่ยแม่นบ่ P H O N G นะครับเป็นไลน์ สำหรับผู้ที่อยากได้ไอ้ตัวนี้นะครับ ยอดตำราเพิ่นก็ยัง ผมแจกฟรีนะครับ เพิ่นว่าคิดค่าส่งเท่าใดว่าซั่น หรือมีค่าใช้จ่ายเท่าใดเดี๋ยวสิส่งให้ดอกเพิ่นว่าอันนี้ผมให้ฟรีนะครับ ผมแจกฟรี นะครับแล้วก็ไลน์มานะครับ หรือว่าใครสิซอยค่าสมุดปากกาอันนั้นจังว่ากันที่หลังนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ นะครับสวัสดีครับ